สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งรถถังเทพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและคลังกระสุนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นหลายแห่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและเขากลับมาอีกแล้ว Mr.Fafo ตัวตลกชาวปาเลสไตน์คราวนี้มาในม่านนักข่าวรายงานสถานการณ์ในเมืองราฟาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักฮามาสเสียหายควันโขมงทั่วเมือง เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ขบวนรถถังของกองทัพอิสราเอลนะครับ รถถังรุ่น Merkava ยิงถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟานะครับ ที่ถูกระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ที่ดังกล่าวนะครับ แต่การยิงครั้งนี้ก็ไปโดนตำแหน่งของคลังกระสุนคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสพอดีนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้เลยนะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมอย่างที่เห็นนะครับพี่น้องงานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟานะครับสูญเสียยุทโธปกรณ์อย่างคลังกระสุนรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประจำการอยู่ในที่ดังกล่าวนะครับและถ้ามีฮามาสประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นงานนี้โดนย่างสดแน่นอนนะครับดับสยองคาพื้นที่ดังกล่าวแน่นอนจากการยิงที่แม่นยำและเผาขนขนาดนี้ของรถถังเทพอิสราเอลที่ลุกคืบโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาแห่งนี้นะครับพี่น้องคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาพื้นที่แห่งนี้แน่นอนนะครับซึ่งรถถังของกองทัพอิสราเอลและยานเกราะของกองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้ลุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาให้สิ้นซากต่อไปนะครับไม่ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะประจำการอยู่จุดไหนก็จะต้องถูกรถถังเทพหรือยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพอิสราเอลที่เอามากำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนซัดตึมซัดตึมไปซะขนาดนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าแอดมินจะลงได้หรือเปล่านะครับแต่คาดว่าน่าจะลงได้นะครับแต่ก็อาจจะติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube นะครับแอดมินก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกถล่มโดยรถถังอิสราเอลรุนแรงแค่ไหนนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในเมืองราฟาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับผ้าล่อต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลและชาวโลกรวมถึงชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมางานนี้ก็ได้มีเหตุการณ์กรรมตามสนองอย่างสาสมแบบนี้จากอาวุธหนักอย่างรถถังเทพของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพานล่อหรือโยวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองบอกว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องทั้งในเมืองราฟาและในเมืองอื่นๆในฉนวนกาซานะครับที่มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลทั้งหน่วยอัมมาและหน่วยซินเบตรวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลชี้พิกัดให้กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับส่งผลให้กองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมหรืออาวุธหนักต่างๆนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวใส่ไม่ยั้งแบบนี้สัตตึมสัตตึมแบบนี้นะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวโดยกองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าได้เปิดฉากโจมตีตำแหน่งแห่งใหม่ทั้งในเมืองไซตุนและในเมืองราฟาด้วยนะครับพี่น้องในฉนวนกาซาในชั่วข้ามคืนที่ผ่านมาซึ่งระบุว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อการรื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องและกำจัดผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับโดยข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากองพลที่ เก้าสิบเก้า ของกองทัพอิสราเอลรวมถึงกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า แห่งนะครับในฉนวนกาซารวมถึงอาคารที่ใช้โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอุโมงค์ใต้ดินรวมถึงจุดสังเกตการณ์และตำแหน่งสไนเปอร์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกทำลายด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลร่วมมือกันนะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับพี่น้องและกองทัพอิสราเอลรายงานเพิ่มเติมว่ากองทหารหน่วยนาฮานนะครับกองพลยิบเดะและกองพลคาเมลีได้เข้ามาพื้นที่ในเมืองไซตุนนะครับพี่น้องและใกล้เคียงและดำเนินการเคลียร์โครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสร่วมกับกองทัพอากาศอิสราเอลด้วยนะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งที่อยู่ในเมืองไซตุนและเมืองราฟาก็ถูกล้างบางด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลช่วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพันเลาะหรือโยบาลต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่ไปบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นแล้วยังมีการจับไปเป็นตัวประกันอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ถูกกำตามสนองอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมายันวันนี้นะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพานเลาะหรือโยบาลอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ตัวตลกชาวปาเลสไตน์โผล่มาอีกแล้วนะครับหลังจากที่เงียบหายไปนานโดยตัวตลกชาวปาเลสไตน์คนนี้ชื่อ มิสเตอร์ฮามาสฟาโซนะครับงานนี้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งที่เมืองราฟานะครับโดยคราวนี้เขารับบทเป็นนักข่าวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขารับบทเป็นหลายฉากหลายตัวละครเหลือเกินนะครับพี่น้องมาวันนี้เขาก็ได้รับบทเป็นนักข่าวรายงานข่าวสารในพื้นที่เมืองราฟานะครับและเขาก็ได้มาอธิบายเหตุการณ์สถานการณ์นะครับในพื้นที่เมืองราฟาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องที่มิสเตอร์ฮามาสฟาโซคนนี้ได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอและเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดียของเขานะครับโดยในคำพูดของเขานั้นเขาคร่ำครวญในโรงพยาบาลโยเซฟอันนัจจานะครับในเมืองราฟาว่าไม่ได้ใช้งานเพราะอยู่ในพื้นที่การสู้รบและกองทัพอิสราเอลได้สั่งให้ประชาชนในพื้นที่แห่งนี้อพยพออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้และพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะครับโดยตามที่เขาพูดนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้คือโรงพยาบาลหลักของเมืองราฟาซึ่งปัจจุบันกลายเป็นที่รกร้างไปเรียบร้อยแล้วตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับที่เขาถ่ายคลิปวิดีโอด้วยแล้วก็รายงานสถานการณ์ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับโรงพยาบาลโจเซฟอันนัจจาในราฟาครับว่าถูกทิ้งร้างไปเพราะถูกกองทัพอิสราเอลสั่งให้อพยพไปเพื่อกองทัพอิสราเอลจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่อพยพไปกับเพื่อนของเขานะครับพี่น้องยังอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลในราฟาอยู่เลยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเขาเป็นฮามาสด้วยหรือเปล่านะครับพี่น้องแต่ที่แน่เขาก็ได้แสดงตัวตลกให้ดูอีกแล้วนะครับว่าเขาถึงแม้ว่าจะอยู่แห่งไหนของฉนวนกาซาเขาก็รับบทได้ทุกบทนะครับเพื่อเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดียของเขานะครับให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าในฉนวนกาซามีสภาพเป็นอย่างไรตรงไหนบ้างนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักของฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นได้ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์จนทำให้ไฟลุกควันขโมงไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับถ่ายไว้โดยประชาชนชาวเลบานอนทางตอนใต้ของเลบานอนครับถ่ายวิดีโอถึงควันฟุ้งกระจายนะครับที่กองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับสยองคาพื้นที่ในทางตอนใต้ของเลบานอนแบบนี้นะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมแบบนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับเกลือดับสยองจำนวนมากแน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไม่ทำร้ายประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยฮามาสก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ